สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องน้องใหม่ ถิ่นอิสานเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาหาปลาไล่มองกินข้าวป่าครับ ครับ มากับพรานป่องครับ พรานนาวครับ พรานแท็กครับ แล้วก็อีกหลายๆ คนครับ กับน้องๆ ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ การหากินครับ ของมื้อนี้ครับ นี่ครับ เฮือครับ อีกลำหนึ่งครับ น้องแป๊วอยู่ครับ นี่ครับ พรานป่องพายไม้ไล่ก็มองลงไปแล้วครับ
เฮือออกไปครับ
เขามาเนี่ยเขาก็ไปเบิ่ง ใช่
นะครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนะครับ มันหามุมยากอยู่ในเฮือครับ กำลังตกมองครับ
อีกจักหน่อย
ติดตามไปเรื่อยๆ ครับ
ตกมองไปตกมองมาจักหน่อยก็ตกเรือ
เปลี่ยนคนพายในถ่ายไหมครับ เมื่อกี้ผมพายครับ ให้น้องไปพาย พายก็บ่เป็นครับ ได้นั่งซื่อๆ ครับ
เขาถอยหลังไว้เที่ยว
อ๋อ อยู่นี่ละ ทางนี้มันเลิกดีนะป๋อง พายไป นี่ครับ ติดตามครับ พอจะตกมองแล้วก็สิไล่เลยครับ ติดตามต่อไปครับ นี่ครับ กำลังไล่ครับ นี่ครับ ลักษณะตีมองครับ ลักษณะตกมองก็เฮาก็สิใส่อ้อมๆ วนๆ ไว้ครับ ครับ เฮาก็ไล่ช่วงกลางๆ ครับ ให้มันแล่นไปชนมองครับ นี่ครับ กำลังไล่ครับ ถันมาหลายลำเฮาก็ใส่ตุงครับไล่ไปไล่มาไล่ไปนำกันครับมันก็สิม่วนอีกอย่างหนึ่งครับมื้อนี้มาลำเดียวครับ
โอ้ยลงไม่ใต้น้อง ตอนนี้มาอยู่กลางห้อง ถ้าว่ามีออกกันหลายปีตัว สีมองจากคน สีมองจากคน
นี่ครับไล่กำลังไล่ครับติดตามครับ ไล่วนไปเรื่อยครับ ผมก็จะขอตัดภาพไป ตอนแผ่น ผมมองเลยนะครับ ครับติดตามครับขี่มันประมาณครับตกนี้ครับตกที่สองแล้วครับ ไปเด็กไป ครับตัวแรกครับ นี่ครับมันสิไกลอยู่ใกล้เนี่ยครับ ให้เงามาดันครับ นี่ครับกำลังอันนี้ บดครับ ปั๊บเครื่องเกี่ยวรุน พอแท็กพอเบาพอแท็กเบา ครับตัวแรกครับ มานครับพ่อได้ก่อยครับ นี่ครับตัวที่สองครับตกนี้ครับ ปลาขาวนาน้อย กระสุนกูกระสีลมแล้วนะเว้ย
ลงหางอย่างเลี้ยวตรงไง
ติดตามต่อไปครับ
ถอยหลัง
นี่ครับได้แล้วครับตัวที่สามครับ นี่ครับ ถ้าอยากเห็นภาพชัดๆก็ซอยติดตามใน นี้ครับพอได้ซื้อกล่องครับ นี่ครับถูกอีกแล้วครับ <laughs> บังครับ นี่ครับ
ถอยหลังบ่
ครับกดนั่นครับ ขาวอีกไทยไงครับ
สลิดบางบ่อ บางบ่อก็สลิดบางบ่อก็อีไทย เขาตามไปแบบติด
ไปอีก
พอพอพอถอยหลังถอยหลังคนไหนป้า
นี่ครับได้อีกแล้วครับขาวอีไทยครับ นี่ครับ นี่ครับขาวอีไทยใหญ่ครับ
ก็นี่เป็นไงกันนะ
นี่ครับ นี่ครับได้อีกแล้วครับต้นหนึ่งครับ นี่ครับปลาขาวอีไทยครับสวยๆครับใส่สวยๆครับ
โชว์โชว์
สดๆครับ ครับ
มันเป็นงานไฟ
อีกแล้วครับต้นหนึ่งครับ
ถอยหลังบ่
นี่ครับใส่สวยๆครับ เหลืองทวงครับ นี่ครับตัวออกเหลืองทวงครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไปล่ะ ไปล่ะ
เสียงเอฟเฟกต์
ครับ
กำลังเที่ยวพวกนะ
ครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ มองหน่อยครับ3 เซนครับ
กันไว้กันไว้
กันไว้ครับเพื่อ บัวใดครับ นี่ครับ มอง3 เซนได้แน่นอนครับ นี่ครับมาห่างต้นหน่อยครับ นี่ครับ ครับมาได้อีกแล้วครับ
ลุดลุด
ตกครับ ยังตกมองครับ ตกที่3ครับ ครับตกที่3กำลังไหลเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตกนี้แล้วก็สิกินข้าวครับ มีขอครับ มาอยู่มากินน้ำกันนะครับ มากินข้าวปลาน้ำกันนะครับ นี่ครับ ติดตามครับ ที่สามครับ
เดี๋ยวนะดูสิ
ไปถ่าโฮมเลย
นี่ครับกำลังยามครับตกที่สามครับ
ดังไฟดังไฟถ่าโฮมดังไฟ
ดังไฟถ่าเลย
นี่ครับตัวแรกครับนี่ครับนี่ตัว
มันตาบอดเดี๋ยว
อยู่ข้างล่างเนาะ
<laughs> นี่ครับ มันบดิน
บอกพวนว่าไปดังไฟถ่า
นี่ครับตัวแรกครับไป ติดตามต่อไปครับ
ไปเร็ว
ครับ
ดูเร็ว
นี่ครับถืออยู่แล้วครับ
ลากลากลาก
นี่ครับปลาขาวหน้า
นั่น
ขาวหน้าใหญ่ครับตัวนี้ครับ
จอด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 
ครับตัวที่สองครับปากตกที่สองครับ
อ่ามันก็เท่าลบไปตี แจกเลย
บ่าเอ้ย
มาเลยลบ
มึงแป๊กมึงไปสีเทาหาแต่ยัง
กูเป็นมวยกูเป็นมวย
ครับ
วัวเป็นหมูบ่
มงป้าหน่อยลายเลย ก็ดีถือบ่
น้องนี่มีปลาขาวที่ไทยมีแต่ปลาขาวหน้า
เออแล้วก็ไทยกับไทยนี่ด้วยที่บ้าน โอ้ยไทยก็มีหอยดิเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ติดตามไปเรื่อยๆครับ
ตัวมันตั้มนี่ดู ตัวมันดึงมองกูดู เดี๋ยวปากกา
นี่ครับปลากาครับตัวนี้ครับ
แต่ก็เดี๋ยวมึงจะเข้ามาผี
เบรกอยู่ห้ามเบรกอยู่นี่
ปลาตรงครับ ปลากา
อุ้นปลาตัวหนึ่งปลาหน่อย ปลาขาว หน่อย มี
ครับปลาขาวหน้าอีกแล้วครับตัวใหญ่อยู่ครับปลาขาวหน้าใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับถึงอีกแล้วครับอันนี้ปลาขาวอีไทยครับ
อุ้ยแอบรุด
นี่ครับโอ้เก็บรุดครับ นี่ครับ
ห้ามด่าแล้วนะครับ
นี่ครับปลาขาวอีไทยเก็บรุดครับ
ก่อนนะ
ขาวหน้าบ่ นี่ครับ <laughs> หาต่อไปครับติดตามต่อไปครับ หมานโมหมานดังนี่ครับ
มันพอดี
ตัวหนึ่งครับนี่ครับ ปลาขาวอีไทย ภาษาไทยเอื่นอย่างใดผมก็บ่ฮู้นะครับผมเอิ้นตามบ้านผม <laughs> นี่ครับปลาขาวหน้าครับ
ตัว
นี่ครับปลาขาวหน้าใหญ่ครับ
มันฮ้อน
ถอยหลังกูเลยกูเอาถอยหลัง กูปีนเดี๋ยวถอยหลัง
โอ้คืออีกแล้วครับนี่ครับในน้ำ
ถอยหลัง
ผมอยากมีกล่องเด้ครับดีๆครับกันน้ำใดผมจะท้ายแนะนำให้มึงครับนี่ครับถืออีกแล้วครับ
ถอยหลังไป
ถอยหลัง ถอยหลัง
เบรกเบรกซักไว้ซักไว้
ถอยหลัง
โอ้ปีน
พอยัง หยุด
หยุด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 
นี่ครับถึงอยู่แล้วครับ
บูยคิว
นี่ครับ
คิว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 
นี่ครับ นี่ครับซีโต้ครับได้นี่ครับได้ นี่ครับ
ปิ้งมันน่ะ
นะ
ปิ้งบ่
ยิงเหมงบ่
ดิฟังกีตาร์ป่ะ เดี๋ยว ดีดกีตาร์ให้ฟัง
ผู้ใดกันนี่
ตีกลองแท็กตีกลอง
รอทีกัน
แชงเจ้แน่แดง
ช่าง
อันนี้เขาว่าแผนสอง
เจ้าแดง
นี่ครับแฟนสองครับ
แดงแดงแดง
กันป้ายีบ่ถือ
มอง
แดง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 
ตัวทั้งหลาย
แดงแดง
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังไว้
แดงแดงแดงนี่ลงลงลง
มองไป เดี๋ยว
ตากระบัดเกินไป
นี่ครับ
ได้อีกแล้ว
ตัวหลังไว้นะ
ได้อีกแล้วครับนี่ครับ
มองไว้ตัวหลัง
ถอยหลัง
ของเขาถอดพอดีบ่ถอยหลัง
ตัวหลังไว้
ถอยหลังเว้ย
แล้วกูเถ่าให้เนาะ
ถอยหลังไปกูกัน
มึงปีนมึงเฮ็ดยาก
ปุ๊บถอยหลังปุ๊บถอยหลัง
ได้อีกแล้วครับสองตัวครับนี่ครับ ปลาขาวนาครับ
บ่ได้ป้าสูตรมาพักก่อยครับ
ยังไผไว้ อยู่มัน แท็กยังไผไว้มีไผบ่
ล้างไฟไว้นะ ต่อไปอยู่กับนายห้อย น้าดังดังดังอยู่ทางเฮียเลยนะ
ดังอยู่ถึงเฮียเอาเตาถ่านมาพี่
นี่ครับ ได้ครับตัวหนึ่งครับ
บ่ทันได้ตก
ลาก็อยู่ในมองนั่นล่ะ
บ่ทันได้ตก
เพียดจีกับว่าป้าบอดนี่ยัน
นี่ครับถึงแล้วครับครับ ปลาขาวนาครับ
ป้าขาวน้องนะครับ
เขาจิไปตกทางนั้นอยู่ใจเย็น
น่าถือแล้วครับสองครับต้านที่สองครับ
เป็นสองครับ
3 ครั้ง 3 โลว่าจะสิก็ไปเมืองหลาย
อุณหภูมิร้อนเกิน
เอาเรื่องขี่กันนั่น ผมก็อยู่กับ แบบกับปืนนิดนึง
ครับได้อีกแล้วหนึ่งตัว
ๆโทรศัพท์แกไว้
ครับ
ได้เงินมาโทรศัพท์มึง
ไหน
มึงเที่ยว
ฮะ
โทรศัพท์มึงอยู่ไหน
น้ำมึงนั่นเลย
ได้นะครับ
ของก้นแบนเหมือ
มองทีครับมันก็จะถึกหลายแน่ครับมันก็ตัวหน่อย
เวียนอีกตัวหน่อย
นะครับ
เดี๋ยวเนี่ย
ถือบ่
โอ้แต่ป้านี่แม่ง สายบัว
น้าผู้ใดผมออกกำลังกายแล้วนะ น้า
ไป เนาะ
ครับถืออีกแล้วครับนี่ครับปลาขาวนาครับ ครับปลาขาวอีไทยไงครับ ก้อยครับต้มครับ ได้หมดครับแซ่บครับ นี่แหละครับสามครับ ครับถืออีกแล้วครับ นี่ครับถือแล้วครับตัวหนึ่งครับปลาขาวนาเหมือนเดิม
เมียต้องช่วย เมียต้องแขก
แทงพายเฮียกี่หอย ไม่ปัญญา
นี่ครับ
เลย
นี่ครับถือแล้วครับ
เนี่ยทรมาน
มานครับ น้องนี่บ่มีปลาใหญ่ครับนี่ครับ
ไปอยู่
นี่ปลา
ให้กูพี่เว้ย
ปลาขาวนาครับ น้องนี่ปลาขาวนาหลายครับ
เฮ้ยน้าเหลือเป็นหรอ
เอานั่ง โอ้ยขาวนะ
นี่ถือนะครับ
หน่อย เอาหน่อย
นี่ครับถือแล้วครับสองครับ เอ้าหลุด
อันนี้ทำบุญ
ป่าคือลายดิ
เสียดายครับหลุดไปครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับถือเหยื่อซับสองครับ นี่ครับปลาขาวนาคือเก่าครับ
ไปฟัง
ไปครับเหมือนแล้วครับก็จะขึ้นไปกินข้าวเนาะครับเนาะติดตามมาอยู่มากินนำกันนะครับ
ใช่ไหมบ่
กูตัวมองอะไรก่อน
ครับ
ตัวมองสีก่อน
เขาตกมองไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมองสีก่อนเดี๋ยวมองสีก่อน
เขาตกไว้แล้วเขา
ปลาได้ครับ สามตัวก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
จับเหี้ยไว้เนี่ย
ประมาณซาโลนี่ครับ
เอาไม่ใส่ไหมเนี่ย
ประมาณ3-4 โลครับ
สาม
เลยว่าสามตัว
น้องมันสิตก
สองยังล่ะ
นี่ครับปิ้งปลาครับ ย่างไฟครับ ปลาขาวอีไทยตัวใหญ่ๆครับ
เอามีหัว
มิดหัวเลยว่ะ
ครับ
ใช่เราไปขึ้นเลยจุงมันใช่ไร ขึ้นหนัก
หาให้เบิ่งอยู่หันก่อนนะ อยู่เฮ็ดหยังเออเดี๋ยวก็จะเฮ็ด TikTok ให้มึง
ปาด
ครับไม้ที่สองครับ
เจ็ดเนี่ยลำเนี่ยเขามอง7,000 7,000
ปลาคอเครื่อง
เนี่ยคนวะ
ปลาคอเครื่องแน่
เนี่ยคนเนี่ยใครอยู่วะเนี่ยนั่นหนึ่งมันถือว่าสองลำ14,000สองลำ
คือแบบไม่เลย
นี่ยังเนี่ยมือสองอย่าง
ทำนี่เนี่ย
เออ แต่บอกแค่มีอยู่
ใคร
นี่ครับกำลังคั่วปลาฝักก่อยครับ นี่ครับ นี่ครับเกิดย่างปลาครับ ต้ม เห็ดหลายอย่างครับวันนี้ครับ คั่วปลาต้มครับ
หากินรอหน่อย
นี่ครับ
ดี กินของปลารอหน่อย
มาเด้อครับมาอยู่มากินน้ำกันครับ
ใช่ป่ะ
เอาไปบตี
พอพอ
เขาเที่ยง ตัวถึงว่าให้ดอกตัวถึงมีน้ำมันมันตัว
มันไข่บ่ทันใหญ่มันบ่ทันถก
ก็รวด ปลาสลับปัน
ข้าวเหนียวฮ้อน บ่ได้หุงมาดิ ตากแดดฮ้อน
เสียหลายดีมันหลาย
จำเบจำเบบ่เผ็ด
เอาคนละว่าหันเอาฟังกันจ้ะ
เด้อครับมากินนำกันครับ แม่กับน้ำกับพายเรือไปแย่หมูแดงมาใส่หม้อครับ หม้อต้มครับ ไปแล้วครับ
ใส่ปลาเราได้ครับ
พายเรือแย่ไข่มดแดง มาใส่ต้มปลาครับ นี่ครับต้มปลากำลังผดอู้ครับถามหมูแดงนี่ครับนี่ก็ปิ้งปลาครับเป็นตาแซ่บบ่ครับนี่ครับ
ผูดไปเอาต้นผูดต้นหินบ่ค่อยไข่
นี่ครับ
ต้นทั้งหลังเจ้าน่ะมันจังไข่ อันนั้นน่ะแม่เฮ้ยต้นน้อยนั่น
นี่ครับ นี่ครับ มาครับอ้วนครับ นี่ครับไข่ครับแม่เป่งกับไรครับ นี่ครับ
รู้แล้วไม่กิน
ปิ้งแค่ปิ้งหน่อยแล้วนะเนาะ
นี่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับ
มันจะแสบเลยค่ะ
เอาถ้าพี่มาแม่สิคนลงกระโปรงลงแท็ก
ครับใส่หมูแดงแล้วครับ
เอาใส่คือเมียก่อน
นี่ครับแม่เป่งหลายครับ
บ่ไปพวกขวบไปนี่
ตาแซ่บบ่ครับ
บ่เสียคนโซ่
นี่ครับต้มปลา ขาวอยู่ไทยใส่หมดแดงครับ โอ้ครับนี่ครับ
รสแซ่บกับคู่บ้าน
นี่ครับ
บ่เสียบ่มี
เดี๋ยวซิมก่อน
นี่ครับ
ไข่ใหญ่ก็มีตัวนี้ไม่เป็นก็ได้ มันแย่ยากข่อยไปหัวหน้าเจ้าข่อยสิหายหมด
เจ้าก็บอกเขา
นี่ครับแกงกระสุกปลากระสุกแล้วครับ มาเด้อมาอยู่มากินนำกันครับ นี่ครับ
เดี๋ยวอยู่ก้อยเดี๋ยวอยู่ก้อย
เลยอยู่ก้อยครับก้อยกำลังปรุงอยู่ครับ
เป็นตะสุกขนาดนี้กระบแดง
ผสมผสม
บอใส่ตักหนึ่ง
กินเด้
วิธีปรุงก่อยสูตรบอซิวครับ
อีกโซนหนึง
น่ะ
เจ็บ
นี่ครับก้อยครับ
กูขึ้นรถไหมแม่กูขึ้นรถท้องใส่แล้ว
พริกยาใส่หลาย
หนูใส่โลด หนูกินบ่เป็นดอก
เดี๋ยวว่ากินอัน กินอีหยังก่อน กินหยังก่อนบ่เป็นแหน่
เอาถุงมือใส่เอามือใส่ถุงนี่ลูก
หอมใส่ก็เอามือใส่ถุงนั่นเออ เทใส่โหลดเทใส่โหลด
ใส่ค้างหนึงไว้ก่อนเคลียร์เคลียร์ เออ ขั้นบัด
ขั้นยัง
ขั้นขั้นขั้น
บ่ได้ขั้นนะ
ชกเอาเลย
ครับ ครับก้อยครับ มาเด้อครับมากินน้ำกันครับ
เขาเที่ยงแล้วนี่บ่าย
ข้าวเที่ยงครับบ่าย 3
บ่าย 2บ่แซ่บบ่มี
บ่แซ่บบ่มี
ตั้งหุ่น
นี่ครับ มาอยู่มากินน้ำกันครับกำลังกินครับ มาเด้อครับ
มาเด้อครับกินข้าวปลาแซ่บ
กินข้าวปลาแซ่บๆครับ
เจ้าหอยแซ่บบ่พอ
นี่ครับ
ปั้นเหรอ
แซ่บๆอยู่ริมหนองคนไทย
นี่กำมันกลับไปทางนี้ เด้อเอ้ยครับ อินโดนีเซียตัวหนึง
ผมก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ผมหิวข้าวแล้วครับ ผมขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่